อยู่ สวยพี่น้อง อยู่ครับ งาม นี่แหละโดนอุ้ยหัวสักกินล่วงน้ำ อยู่พี่น้องตัวไง สวยงาม สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุมคนไหนก็ครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่หมายไม้ครับเปิดหมายไม้มื้อนี้ย่านบ้ากันเบื่ออยู่แต่หมายเก่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่นี่ครับ หมายจะเป็นห้วยเป็นคลองนะครับยังไงครับ นี่ครับคือสภาพ มื้อนี้ผมผมเล่นคันระยะ สามจุดหก ก่อนเลยครับผมมื้อนี้มาเทสเบิ่งก่อนนะครับ ว่าสิมีปลาเข้าบ่ เราลองเล่น สามจุดหก ครับบ่เข้าจังไดก็จังเปลี่ยนเป็นระยะ สี่จุดห้า ไปเนาะครับผมจะตกเป็นแบบ balance สองตะขอครับ ดวงเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด สาย main สองจุดห้า สายหน้า สองจุดศูนย์ ครับผม ส่วนเหยื่อครับ เหยื่อจะเป็นเหยื่อสปิวนะครับเหยื่อชิงหลิวสปิว ซองละยี่สิบบาทครับหาซื้อตามร้านค้าทั่วไปใกล้บ้านครับ เพราะว่าผมผสมบ่เป็นเนาะครับซื้ออย่างเดียว <laughs> วันนี้ก็ฮ้อนจักหน่อยครับพี่น้องมายังมื้อแลงแล้วครับนี่ห้าโมงแล้ว ตะเวนด้านตกดินอยู่ครับ ตายตาย เอา จังใดมาลุ้นกันครับผมว่าผมมื้อนี้สิได้ตัวบ่ครับ ไปลุยกันเลยครับผม อยู่ปลาหยัง อู้ หลุด คือหลุดวะ น้ำไหลครับ อยู่ สวยพี่น้อง
สวยงาม
สวยงาม
สวยงามมากๆ
สวยงามครับพี่น้องปลาขาวอีแปงงามๆครับผม ตัวแรกแห้งมันครับ
ผสมครับ
เก็บ อยู่ครับงาม สวยงาม อุ้ยสิเขาย่ออย่างเดียว สิเขาย่ออย่างเดียว แม่งกดหลังหมด เมาขึ้นเนี่ยหมดอุ้มอุ้มขึ้นเนี่ยนะ มันกดหลังมันจะไปแล้ว โอ้ยไม่ได้กดหลังกดปากกดปาก
มามามา
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้ ก็มีซะ
ยอดเลยตัวใหญ่ครับ
สามตัวยังเก็มเลย
งามพี่น้อง สุดยอดครับผม อ๋อกระมังตัวนี้แง่อีหลี มือซูมพร้อมยังมือซูม
โอเค
อันนี้มีหอดมือซูมครับพี่น้องทางคางกล้องหมดแล้วเด้อ
อยู่ใส่ปะ
<laughs> เฮ้ยผมตั้ง
อืม อย่างนี้เก่า ชัดเจน
ก็อยู่ซ้ำเก่าว่ะ
ชัดเจนและชัดเจ๋ว
เห็นบ่
เห็นชัดเจนและชัดเจ๋ว ตั้งแต่นอนมาล่ะ มันหัวสัก
ดูละมด โอ้โหปลาขาวอีแปงครับ
เขาอีแปง
กดหยุดกันกล้องซูมไหมนะ บ่มีหยังดอกเบี้ยมเหลือหน่อย
อันนี้บ่อันนี้เอาบ่นี่
<laughs> ว้า เห็นบ่นี่
ไม่เห็นเลย
พี่น้องป้องป่ายเห็นบ่พี่น้อง ขาวอีแปงงามๆครับผม
คือไม่เห็นผู้วิ่ง
<laughs> อ้าวกล้องซูมพร้อม
พร้อม
สามสองหนึ่ง
ไป
โอ้เป็นท้ายหนังพี่น้อง เอาพนักงาน มาฝึกหัด
ชัดเจน ป้าไหลมาชัดเจนเลย
ตำแหน่งพอดีวะ
ตำแหน่งก็ดีเลย
กับกล้องซูมบ่เอาเอา เอาโลดละอยู่ พี่น้องปีนเผาขึ้นมา
มามาลูกมา
หน่อยๆเขาพี่น้อง
สามเตรียมพันไป เดี๋ยวมันถึงเลยฝากที่ขาด
อาการทุนนี่มันเป็นวูบวาบหน่อยๆพี่น้องมันกินระแวงครับ ค่อยๆเมียนมันเลย <laughs> ฟังไป
เออ พร้อมไป
มือซูม สามสองหนึ่งไป
อืม เลียดอยู่บ่นี่
เห็นบ่
ชัดเจน
ทุนเขาคือเหลือหน่อยแต่เห็นบ่หมด
เห็น
อยู่บ้านนี่พี่น้อง อยู่ รุดอีกแล้ว
โอ้ย
มันก็รุดดูเถอะมันก็ไปเบิดทนแล้ว
มันกินค่อยๆเนาะจบไปสั่นแห้งเนาะ ไม่ใช่หรอกต้องไปนี่
ดูครับพี่น้อง เอาอีกแล้ว มารอดบ้านี่ อยู่กัน
สต็อปปะ
งามๆอีกแล้วพี่น้องว่าเขาเป็นงามๆอีกแล้วครับผม กินเกียงต่อเนื่องครับผม
สุดยอดก็สุดยอดใส่
สามสองหนึ่งไป อ่อน ว่าคำเรายังหอนอยู่เว้ย นี่ละโดนอุ้ยหัวสักกินสิลงน้ำ โดนพี่น้องโดน กำมังงามๆอีกแล้วครับ เหมือนเดิมกำมัง
จวดจัด
พร้อมไปมือซูม
พร้อมแล้วเดิน
สามสองหนึ่งไป อยู่พี่น้องตัวไง สวยงาม อุ้ย ตัวงามพี่น้องโอ้โห กระโดด โอ้ย สวยงามอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับสัมฟ้ามือเลยครับตัวงามเลยครับ อยู่พี่น้อง อยู่ งัดมันขึ้นมา งัดมันขึ้นมา โอ้ยงามๆอีกแล้วพี่น้องนี่ตัวงามเลยครับอยู่นี่ กำลังงามๆครับผม อืมอืม
จนแนมเห็นบ่อยมันจมจนจุ
อยู่หมด
จุ่มเรื่องนี่
เรียนแล้ว
ข่อยยังว่าอยู่มันจมที่จมทุนแห้งเลยมั้ย
มา
จนขั้นเบ็ดโยกไหม สำบายดีพี่น้องฟังไป
<laughs> เต็มปากเต็มเข้าเต็มคำก็ครับพี่น้อง
มันถือกด้านสีเขียวเด้อันสีนั้นมันใครถือกเนาะ
สามสองหนึ่งไป
อืมตรงเป๊ะ
แม่เพื่อให้เอาวะ
แล้ว
เอาแล้วคือว่าเอาตามแม่เพื่อ
เอารัดไปให้เนาะ
หมด
เออ
หมด
เออ
โอ
โอ้
ย้ตัวใหญ่หลุด
ย
พี่น้องเอ้ยขึ้นตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยปลาซิวเอาเนาะ เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวสิมาจัดการ
ปลาซิว
นี่ละมันติดเนี่ยจังหวะนี้ละพี่น้อง งัดขึ้นมาอุ้ยสวยงาม
คือเนี่ยนอนเถอะวะคือหมดจักว่าปลากินวะ โอ
ขนาดเลี้ยวเว้นหงได้นี่
้ย ตายแล้วลืมกดวะ
ยอด สุดยอดพี่น้องครับผม
ลืมกดทุน
ตัวงามครับ อ้วนครับอ้วนเนี่ย เดี๋ยวตัวนี้ผมพ่อแล้วเนาะพี่น้องมันคำแล้วครับต้องเก็บของอีกหลายเลยครับผม
ลืมกดนี่
เดี๋ยวไปเบิ้งผลงานนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งผลงานครับผม เบิ้งครับพี่น้อง มาแค่ชั่วโมงนิดๆครับผม แตกสวดๆครับ
อืมคนบ่รอ
นี่ตัวงามเลยครับผม
บ่รอแต่หากินหมานตัวนี่
คนบรอแต่หากินหมัน <laughs> มาหลังเลิกงานเอาครับผมแค่ชั่วโมงนิดๆครับผม มื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาใหม่ครับโอ้บ่ฮู้จักเด้ครับว่ามันมีปลานี่ลองมาเล่นเบิ่งซื่อๆครับ
อืม บรรยากาศเริ่มได้ทีครับผมเอาเอาก้าวล่ะ ท่านผู้ชมนะครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม
ชมน้องไหม
สำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ
เออคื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 อ